สวัสดีครับทุกคนผมกลับมาทำคลิปในช่อง YouTube หรือว่าใน Facebook คลิปเรียวก็จะลงให้ทุกคนดูเรื่อยนะครับ ตอนที่ผมไปทริปกันไหนนะครับ วันนี้ผมจะออกเดินทางไปยังภูกระแต อยู่โซน ทางพิบูลมังสาหารนะครับสิรินธรทางนั้นแหละ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน เราก็ตาม จี พี เอส ไปอย่างเดียวนะครับ จุดรวมพลที่หนึ่งเป็นจุดนัดพบกินข้าวเช้านะครับนัดพบรวมแก๊งของเรานะครับ วันนี้ก็จะมี วัยรุ่นรถทิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Legend สองร้อยห้าสิบ ซี ซี แล้วก็ X-Max Forza N-Max Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ หลากหลาย ซี ซี คันมากนะครับ ผมก็จะถ่ายให้ทุกคนดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนถ่ายภาพให้ทุกคนดูอยู่ที่เกาะกลางถนนนะครับ และผมจะติดท้ายตามทุกคนไปครับ และตอนนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ ทุกคนไปรับชมคลิป ตามไปรับชมคลิปกับผมนะครับ ช่องเก่งซิ่งพาเที่ยวไปลุย เอามาวันนี้ก็มาใกล้มาถึงแล้วนะ ภูกระแตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้เราจะอยู่ที่แถวสิรินธรนะครับ ฝั่งด้านซ้ายมือของเราตอนนี้จะเป็นสิรินธรนะครับ ข้ามหมู่บ้านด้านข้าง คลองน้ำตรงนี้นะครับ จะเป็นสิรินธรทั้งหมดครับ เป็นแม่น้ำเขื่อนสิรินธรนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับ ถนนดีมากเลยนะครับ ตอนที่เรามาเห็นไหมครับ ตรงนั้นเป็นแม่น้ำสิรินธรหมดเลยนะครับ ฝั่งนั้น ตอนนี้ก็จะมีที่พักแคมปิ้งอะไรต่างๆ มากมาย มากหลากหลากหลายมากเลย โอ้โห พูดไม่ถูกลิ้นพันกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตลาดนะครับ ผมมาในช่วงวันที่มีตลาดนะครับ ก็จะมีตลาดก่อนที่จะ ไปถึงหรือไปเที่ยวไปเล่นน้ำอยู่ที่ภูกระแตนะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าหลักแล้วนะครับ จะถึงจริงๆก็ทางเส้นนี้แหละครับ ในการหรือว่าจะภาพถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ Oppo เอ ห้า สี่ นะครับ ถ่ายนะครับ ถ่ายวิวก่อน แล้วก็ใช้เป็นกล้องติดหมวกถ่ายอีกทีนะครับ ซ้อนสองซ้อนให้ทุกคนดูนะครับ บอกเลยว่าสวยจริง ขอให้ไปนะครับ ผมไปถึง เอ่อ ตอนช่วงฝนตกนะครับ มันก็เลยมีน้ำแล้วก็ภาพสวยนะครับ นิดนึง ต้นไม้ก็จะเป็นสีเขียวขจีหมดเลยนะครับ ถือว่าต้นไม้ทุ่งหญ้า อืม แต่ถนนเนี่ย อืม มีน้ำ บอกเลยว่ารถเราเปื้อนสุดๆนะครับ นี่เรามาถึงแล้วนะครับ นี่ก็เป็นภาพจาก Oppo เอ ห้า สี่ นะครับ มันก็จะเป็นภาพแตกๆนิดนึงครับ ขอสโลว์ภาพไป อ่า ภาพสโลว์มันก็ช้าแบบนี้นะครับทุกคน ขอให้ทุกคนดูภาพสโลว์ สโลว์อาจจะไม่ชัด แต่กล้องเราก็ไม่ชัดเหมือนกัน <laughs> ผ่านจากสโลว์ไป let's go เอาละฮะ เอาละเว้ย วันนี้เราก็จะมาข้าม เอ่อ ตรงนี้ถ้ามีน้ำเยอะนะครับ มันจะเป็นแม่น้ำหมดเลยนะครับ ตอนขี่รถมา เราจะไม่สามารถข้ามไปยังเกาะได้โดยใช้มอเตอร์ไซค์หรือรถอะไรต่างๆนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นสะพานข้ามนะครับ เหมือนเขากำลังสร้างนะครับ มันโดนน้ำท่วมไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เขาสร้างไม่เสร็จ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ อืม ใครมาถ่ายรูปก็ขึ้นไปถ่ายตรงสะพานนั้นก็ได้ ผมขอบอกเลยว่าสวยจริง ตอนผมมาดูเมฆเดี๋ยวครับ ผมถ่าย นี่ใช้ Oppo ถ่ายนะครับ Oppo เอ ห้า สี่ อาจจะไม่มีเลนส์วายแต่ก็ภาพสวยขอให้ทุกคนดูกันสวยงามผมก็พอใจนะครับทุกคน ดูดิ สวยจริง ดูก้อนเมฆครับ มีเมฆบางๆ เป็นก้อนเป็นก้อน บอกเลยสวย เลิศจริง ไป ดูครับ เขื่อนสิริน เอ่อ แม่น้ำสิรินธรนะครับนะ ฝั่งขวานะ ตอนนี้ถ้ามีน้ำนะครับ ท่วมไปหมดเลยนะครับ นี่ ตอนที่ผม ตรงที่ผมขี่รถมา อันนี้โชคยังดีที่มาตอนน้ำลดนะครับ มันมีที่ให้ข้ามไปยังเกาะภูกระแตนะครับ นี่พี่เขาถอดถ่ายรูปนะครับ แชร์ถ่ายรูปให้พี่เขาหน่อย อืม ไปครับ let's go ลุยกันไปเลย เฮ้ยเห็นแล้วติดใจครับทุกคนสวยจริงก้อนเมฆ อืมก็เก็บบรรยากาศให้คนดูเท่านี้นะครับ นี่ ตอนนี้เราตัดมานะครับเราก็จะมาเข้ามาถึงทางเข้าวัดภูกระแตนะครับถ้าเราตรงมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเกี่ยวกับพุทธธรรมที่เขาสร้างไว้นะครับ นี่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปนะครับจะเป็นเข้าที่วัดภูกระแตเลยแต่เราจะเลี้ยวขวานะครับเราจะไปเล่นน้ำนะครับอยู่ที่ภูกระแต นี่ไปฝั่งนั้นก็จะเป็น เกี่ยวกับพระธรรมนะครับ แต่ว่าเราจะไปทางฝั่งนี้ ก็จะมีน้ำเหมือนเดิมนะเพราะว่าฝนตกไปครับเมื่อคืนก่อนผมมา มาเราก็จะบูดงบูป่ากันไปเลย ก็ไม่ไกลนะครับเห็นไหมเราก็จะเห็นที่เล่นน้ำภูกระแตฝั่งด้านนั้นนะครับ นี่ก็จะมีป้ายบอกตลอดทางนะครับ เผื่อเราหลงทางก็ไม่หลงหรอกครับมีป้ายทุก เอ่อเส้นทางนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับหรือว่าที่ขายห่วงยางนะ นี่ร้านค้าก็จะมีนะครับเขาก็ขายทุกวันนะคิดว่า อืมตอนนี้ก็ไปจุดรวมแก๊งกันก่อนนะครับมีภาพถ่าย ผมก็จะขึ้นให้ทุกคนดูนะครับถ่ายคู่กับป้าย ที่นี่ภูกระแตนะครับนี่ไป let's go ขึ้นภาพให้คนดู
ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมช่องเก่งซิ่งพาเที่ยวหรือว่า เค เอ็น จี พาเที่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาที่ภูกระแตจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อยู่ทางพิบูลมังสาหารนะครับ มาก็มาถึงครับ ตอนนี้มาก็ ไม่มีคนมาครับ ก็น่าจะหมดเทศกาลมั้งหรือไงก็ไม่รู้ครับ แต่พี่ๆเขาพามาผมก็มาตามพี่ๆเขาครับ อืม และตรงนี้ก็จะเป็นภูกระแตโนนกลางนะครับ ก็จะเป็นลานหินข้างล่าง ผมก็คิดกันว่าจะไปกางเต็นท์อยู่ฝั่งนั้นนะครับ หรือว่าไปนั่ง กินน้ำกันก่อนนิดนึงครับ ตั้งแคมป์ตั้งเก้าอี้ครับ ไปแบบชิวๆแล้วก็เล่นน้ำสบายๆร่างกายครับ ก่อนออกเดินทางกลับบ้านนะครับ ถ่ายรูป เวฟกับป้ายนะครับ ภูกระแตนะครับ โนนกลางครับตรงนี้ Let's go ไปดูกัน เราจะไปนั่งที่ไหน
บรรยากาศที่ผมถ่ายมาเอ่อหรือว่ามันจะสวยหรือว่าไม่สวยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปจนจบและผมก็ขอลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนและฝากกดติดตามช่องเก่งซิ่งพาเที่ยวใน YouTube หรือว่าในช่อง TikTok ก็มีนะครับเก่งซิ่งพาเที่ยวผมก็ขอลาไปกับบรรยากาศที่สวยที่สุดเหมือนอย่างกับทะเลที่มีเอ่อความฝันว่าจะไปทะเลแต่ว่าไม่มีเงินครับก็ขอมาที่นี่ได้ก็สวยเหมือนกันครับผมขอกราบลาไปทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะครับไป let's go.